สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการเช็คดวงรายเดือนนะครับ ซึ่งเดือนนี้จะเป็นของเดือนตุลาคม เรามาดูกันดีกว่าว่า การงาน การเงินและความรักของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่การงานของชาวราศีกันย์กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับการงานในช่วงนี้เนี่ยเปิดมาเป็น The Strength นะครับผม ใบที่สองขึ้นมาเป็น เจ็ด ดาบ และใบที่สามนะครับผม ที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น ไพ่สายรุ้งนั่นเองนะครับผม ขึ้นมาทั้งหมดสามใบนี้บ่งบอกว่าช่วงนี้ เราจะมีปัญหาเพราะบริวารของตัวเรา ช่วงนี้เนี่ยห้ามใจดีจนเกินไปนะครับผม อาจจะทำให้เราเหนื่อยโดยไม่จำเป็น หรือแม้แต่อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการงานได้ เช่น บางครั้งเนี่ยไปตกปากรับคำช่วยเหลือเพื่อนตรงนู้นช่วยเหลือเพื่อนตรงนี้ กลายเป็นว่าเพื่อนเอาเรื่องมาให้ นะครับ ยังไงก็ ก็รักเพื่อนแต่รักให้ถูกที่ รักให้ถูกเวลาแล้วกันนะครับ ไม่งั้นแล้วอาจจะเกิดสภาวะที่เรียกว่างานเข้าก็เป็นได้นะครับ วิธีการแก้คืออะไร พยายามที่จะเลี่ยงเลี่ยงปัญหาไปซะ พยายามอย่าไปตบปากรับคำอะไรกับใคร อย่าไปสัญญาอะไรกับใครนะครับผม หรือจะพูดจะตอบอะไรคิดให้ดีเสียก่อนนะครับ ว่ามันเป็นภาระผูกพันอะไรกับเราในอนาคตหรือเปล่า แล้วค่อยตอบออกไปนะครับ ส่วนเรื่องการงานอย่างอื่นเนี่ยถือว่าไม่มีปัญหาอะไร มีเรื่องเดียวที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของบริวารนั่นแหละครับ สำหรับมาดูเรื่องต่อไปกันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับ เรื่องของการเงินและโชคลาภเนี่ยเปิดไพ่ใบแรกขึ้นมา เป็นไพ่ดักแด้นะครับผม ไพ่ใบที่สองที่จะหยิบขึ้นมาได้ก็เป็นผู้หญิงเหรียญนะครับ และไพ่ใบที่สามนะครับผม ที่หยิบขึ้นมาได้ก็จะเป็น King of คาถานะครับผม ก็คือ เป็นราชาแห่งคาถานั่นเอง เขาบอกว่าการเงินในช่วงนี้เราจำเป็นจะต้องทำงานถึงจะได้ตังค์นะครับ นะเริ่มต้นจากอะไรก่อน ก็เริ่มต้นจากเด็กก่อนเห็นปะเด็กแล้วค่อยเข้าไปในดักแด้ พอเด็กเข้าไปในดักแด้เสร็จค่อยกลายมาเป็นผีเสื้อก็คือเป็นราชาคาถานั่นเอง นะครับ ความหมายจึงแปลง่ายๆว่าช่วงนี้จะไม่มีการเงินอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆ มีเข้ามาเฉพาะสิ่งที่เราลงแรงลงมือทำเท่านั้นนะครับผม ถึงจะได้เงิน นะครับ อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าครับผม อย่าไปคิดว่าจะมีโชคแทงหวยแล้วจะได้นู่นนี่ โอกาสมีน้อยถึงน้อยมากครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ลุยทำงานจะดีกว่านะครับ อ่ะ เรามาดูเรื่องต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือเรื่องของความรักนั่นเองครับผม โดยเริ่มต้นกับคนที่โสดอยู่ ใบแรกคือ สามดาบครับผม ใบที่สองคือ The Fool กับไพ่ผีเสื้อครับผม และใบที่สาม คือ หก ถ้วยนะครับ เขาบอกว่าในช่วงนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนโสดนั่นก็คือ หนึ่ง แฟนเก่ามีโอกาสกลับมานะครับผม สอง มีคนเข้ามาคบคนใหม่เลยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกันเลยก็คือ เป็นสถานะที่เรียกว่าความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนคลุมเครือนะครับ คือเขาจะแบบไม่บอกว่าเขาเป็นอะไรกับเรากันแน่ สรุปแล้วกลับมาคบกับเราใช่ไหม คบกับเราจริงจังหรือเปล่า หรือแค่คุยกันเล่นๆ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ที่มากกว่าเพื่อน เป็นกิ๊ก คือเขาไม่ได้บอกสถานะความสัมพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ก็ไม่แนะนำให้แบบไป เขาเรียกว่าไปจริงจังกับใครยังไงสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะมันอาจจะทำให้เราเจ็บมากกว่าที่เราอยู่คนเดียวได้ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วมีใครเข้ามามีสถานะคลุมเครือ ก็ ก็ถ้าห้ามใจตัวเองได้ ก็ห้ามใจไว้หน่อยละกันนะครับ แต่ถ้าห้ามใจตัวเองไม่ได้ล่ะ ทำยังไงดี เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าอยากจะเสริมในเรื่องของความรักนะครับผม อ่ะ ลองไปถวายของคู่ดูนะครับ จะเป็นเทียนคู่ก็ได้ เทียนคู่ สังฆทานคู่ อะไรที่เป็นคู่ๆอ่ะ ถวายไป แล้วอย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะครับผมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้กับตัวเรา ขอให้ในเรื่องของความรักเนี่ย เปิดทางให้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ย หยิบขึ้นมาก็จะเป็นไพ่เก้าดาบครับผม ไพ่ใบต่อไปที่หยิบขึ้นมาได้เป็นดักแด้ และไพ่ใบสุดท้ายนะครับผม จะออกมาเป็น เจ็ดถ้วยนะครับผม ช่วงนี้งดการมโนนะครับผม คำว่างดการมโนคืออะไร อย่าคิดไปเอง อย่าคิดไปเองว่า เฮ้ย เนี่ย ถึงวันครบรอบแต่งงานของฉันแล้ว ถึงอะไรแบบเทศกาลพิเศษพิเศษกับฉันแล้ว แล้วเขาจะต้องมาเอาอกเอาใจ เขาจะต้องแบบมีโปรโมชั่นมาให้เยอะแยะมากมาย โอ้ อย่าไปคาดหวังอะไรอย่างนั้น ไม่งั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวตัวเราจะ เครียดเอาได้ นะครับ เหมือนคาดหวังเยอะไปอ่ะ พอไม่ได้อย่างที่หวังปุ๊บ มันก็เหมือนหล่นตุบ เครียด พอเครียดแล้วทำไงเสร็จ หาเรื่องทะเลาะ ทำไมเธอถึงไม่ทำอย่างงู้น ทำไมเธอถึงไม่ทำอย่างงู้นให้ฉัน ทำไมเธอถึงไม่ทำอย่างนี้ให้ฉัน สรุปแล้วกลายเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โต ทางๆที่เรื่องมันไม่มีอะไรเลย มันเกิดขึ้นมาจากการมโนของเราเองครับผม ดังนั้นแล้วช่วงนี้งดการมโนเป็นสำคัญครับ ถ้าหากเราไม่เราไม่มโน เราไม่คิดมาก เราไม่เพ้อเจ้อ แล้วมันก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับ โฟลว์ สบาย ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมาก แถมยังรักกันดีอีกด้วย จริงไหมครับ อ่ะ เรามาดูกันเรื่องสุดท้ายดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเอง สำหรับเรื่องของสุขภาพเนี่ย หยิบไพ่ขึ้นมาได้เป็นใบที่หนึ่ง The Star ครับ ไพ่ใบที่สอง แปด คทา แต่ มันพุ่งลงต่ำอะ ทำไงดี และไพ่ใบที่สามครับผม ที่หยิบได้คือ สี่ ดาบ อืม สี่ดาบนะครับผม ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพคืออาการ วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม ห้ามอยู่กลางแดดจ้านะครับผม ห้ามอยู่ท่ามกลางอะไรก็ตามที่แบบเฮ้ยมันมีแสงเยอะๆ การมองคอมเยอะๆดีไหม การมองคอมเยอะๆช่วงนี้ก็ไม่ดีด้วย ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทางด้านสายตาได้นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพที่อยากจะให้ระมัดระวังไว้ นะครับ พักผ่อนต้องเพียงพอไหม เขาบอกว่าพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมากในเรื่องของการพักผ่อนร่างกายแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ ช่วงเดือนนี้เดือนตุลาไม่ใช่นะครับ การพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่งั้นแล้วอาจจะมีการน็อกระหว่างทางได้ครับ และแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการถอดรหัสชีวิตประจำเดือนตุลาคม ในลัคนาราศีของคุณนะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งอย่างด้วยกันที่จะพิเศษสุดๆกันไปเลย นั่นก็คือ นี่ครับ นิตยสาร ไอ ซี Magazine นะครับผมฉบับเดือนตุลาคม ซึ่งหน้าปกก็จะเป็นเก้าหมอดูเน็ตไอดอลนะครับ ซึ่งผมก็ได้ขึ้นหน้าปกนี้ด้วย นั่นก็คือ เสื้อแดงๆครับผมที่ถือโทรศัพท์อยู่ตรงมุมนี้ โดยครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับผมที่ผมได้ขึ้นปกกับนิตยสาร ไอ ซี เล่มนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ โดยทุกๆท่านเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยคือตอนนี้เนี่ยที่หน้า Facebook Fanpage ของผมเนี่ยก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือเซลฟี่ถ่ายรูปคู่กับนิตยสาร ไอ ซี ฉบับตุลาคมฉบับนี้ครับผมฉบับหมอดูเน็ตไอดอลนะครับ เมื่อถ่ายรูปมาแล้วเซลฟี่มาแล้วอ่ะ เราก็โพสต์รูปลงมาที่หน้า Facebook Fanpage ของผมเลย นั่นก็คือ Facebook Fanpage ชื่อว่า หมอเมท Horonumber นะครับ โดยทางผมเนี่ยก็จะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมด ห้า ท่านในการตรวจเบอร์โทรศัพท์มือถือให้ และอีก ห้า ท่าน ที่จะตรวจดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่ให้ด้วยนะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นแบบส่วนตัวส่วนตัวแล้วก็ Exclusive เป็นที่สุดเลยล่ะครับ ยังไงก็อย่าลืมที่จะมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมผมหมอเมททศวิวัฒน์นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในต้นเดือนหน้านะก็คือ เดือนพฤศจิกายนนั่นเองเราจะมาถอดรหัสชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ โชคดีแล้วก็สวัสดีครับ